นานแค่ไหนแล้วหนอ ที่ผมไม่ได้พาตัวเองออกมาสัมผัสกับบรรยากาศของความเป็นจริงของธรรมชาติ ความจริงที่อยู่นอกจากโลกโซเชียลมีเดีย ความเป็นคนสายตาเลือนรางที่คนทั่วไปอาจดูเหมือนไม่พิการ แต่จริงๆ คือพิการ
ร่องรอยชีวิต อดีตที่ไกลโพ้นบรรพชนอยู่กันมาผ่านเวลาเนิ่นนานย้ายที่พำนัก
เดินทางผ่านความพร่าเลือน
ลงหลัก
ไปเยือนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ตั้งถิ่นฐาน
เรียนรู้ประวัติศาสตร์
ถูกเรียกขา
ชุมชนของชาวไทด่าน
นพระชนเราว่าเผ่าไทย
เมืองที่ผสานวัฒนธรรมของภาคเหนือและอีสาน
ผมคิดว่ามันมีเอกลักษณ์หลายอย่างเนาะถ้าเรามองว่าจังหวัดเลยเป็นหนึ่งในจังหวัดของอีสานใช่ไหมก็จะคิดว่าอาหาร ด่านซ้ายหรืออาหารเลยก็น่าจะมีลักษณะคล้ายๆอาหารอีสาน
ผ่านพ้นค้นพบ วิธี แตกต่าง
ผสานความเป็นไทยและลาว
พื้นที่ตรงนี้เดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมไปจนถึงกับพื้นที่ในชัยบุรี ซึ่งรับอิทธิพลอาหารมาจากราชสำนักหลวงพระบาง
บันทึก ตำนานใหม่แผ่นดินไทยที่ฉันได้ไป
ที่ไหนก็มีส่วนผสมของน้ำผักสะทอนนะครับ คือคนด่านซ้ายเนี่ยการหาอยู่หากินเนี่ยก็อิงกับลำน้ำมัน
คุณเขาสายน้ำรู้เห็นเป็นพยานผ่านการ
เป็นความก้ำกึ่งที่ช่างกลมกล่อมและลงตัว
ผ่านพ้นค้นพบ วิธี
ติดตามได้จากสารคดี
ทิศ
ผ่านพ้นค้นพบ